สวัสดีค่ะพบกับรายงานสถานการณ์ความไม่สงบในพม่าประจำวันนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีอยู่ 3 ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตาม และก็เริ่มจากปฏิบัติการทางรัฐมอญค่ะ การบุกโจมตีฐานที่มั่นจนทหารเสียชีวิตไป 4 นาย ต่อด้วยสถานการณ์วิกฤตทางรัฐฉานเหนือนะคะ ที่มีการโจมตีผ่านทางอากาศซ้ำ 2 วันติดฆ่าชีวิตผู้ลี้ภัยไปถึง 11 ราย และปิดท้ายด้วยโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจที่สุดในเขตพื้นที่สกาย เมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ร้านน้ำชาขณะที่ชาวบ้านนั้นกำลังรวมตัวกันเชียร์ฟุตบอลซีเกมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไป 18 คนค่ะ ไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกในเขตรัฐมอญในวันที่ 7 ธันวาคม กลุ่มเยปีลูได้บุกโจมตีกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ภายใต้สังกัดกองทัพทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านอายุตองอำเภอเย ส่งผลให้ทหารเสียชีวิตไป 4 คนค่ะ และก็หัวหน้าของปิวซอที ชื่อลินอูได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 11:30 น.ค่ะ กลุ่มของเยปีลูได้บุกเข้าโจมตีทำการหมู่บ้านอายุตองค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเคยโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ และการโจมตีครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ทางด้านผู้บังคับบัญชาของกลุ่มเยปีลูได้ให้ข้อมูลว่า การบุกโจมตีเป็นครั้งที่ 2 นี้จุดที่ลินอูและพวกเขาประจำอยู่ด้วย ซึ่งการปะทะครั้งนี้ทำให้ลูกน้องของเขาเสียชีวิตไป 4 นาย ภายในบังเกอร์ และก็สำนักงานในเขตส่วนตัวของลินอูค่ะ ถูกยิงได้รับบาดเจ็บซ้ำครั้งที่ 2 ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ข้อมูลยังระบุว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนลินอูนะคะ เคยถูกกลุ่มของเยปีลูถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่แผลเก่ายังไม่หายดีค่ะ ถูกโจมตีซ้ำครั้งที่ 2 ผู้บังคับบัญชากลุ่มต่อต้านระบุเพิ่มเติมอีกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดว่าลินอูเสียชีวิตหรือไม่นะคะ แต่ยืนยันว่าถูกยิงที่ต้นขาค่ะ แม้แผลจะไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะ แต่เขาก็ยังคงขยับไปไหนไม่ได้ แผลเก่ายังไม่หายดีถูกโจมตีซ้ำถึงไม่ตายด้วยกระสุน แต่ก็น่าจะตายเพราะว่าความหวาดกลัวที่ต้องคอยระแวงพวกเขาอยู่ในยามค่ำคืนนั่นเองค่ะ จากเหตุการณ์ปะทะทางรัฐมอนะคะ ทหารเสียชีวิตไป 4 นาย เรามาขยับไปติดตามสถานการณ์ความรุนแรงทางอากาศสร้างความสูญเสียให้กับพลเรือนจำนวนยิ่งขึ้นในพื้นที่รัฐฉานเหนือค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมืองโมมิดค่ะรัฐฉานเหนือ เมื่อกองทัพทหารพม่าส่งเครื่องบินรบนะคะ ทิ้งระเบิดใส่หมู่บ้านมิดโซงติดต่อกันถึง 2 วันค่ะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 11 ราย ซึ่งเป็นจำนวนที่มีหญิงตั้งครรภ์รวมอยู่ด้วย แหล่งข่าวท้องถิ่นนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งรายงานว่าเหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมค่ะ เวลาประมาณ 9:05 น.
เครื่องบินได้ทิ้งระเบิดลงกลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่มีผู้หนีภัยสงครามอาศัยอยู่ด้วยค่ะทำให้ประชาชนเสียชีวิตคาที่ไป 11 ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังระบุว่าหมู่บ้านมิซงเนี่ยเป็นจุดพักพิงของผู้หนีภัยจากการเมืองโมก๊กและโมมิดนะคะ พวกเขามาอยู่อาศัยชั่วคราวแต่กลับถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ สถานการณ์นี้นะคะยังคงตึงเครียดค่ะ ในช่วงเช้าวันถัดมาของ 7 ธันวาคมมีรายงานว่าเครื่องบินรบถึง 4 ลำได้บินเข้ามาทิ้งระเบิดซ้ำพร้อมกันอีกในพื้นที่เดิมค่ะ ชาวบ้านยังเล่าอีกว่าเมื่อเช้าเครื่องบิน 4 ลำทิ้งระเบิดชุดใหญ่พร้อมกันค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มเติมแน่ชัด เพราะสัญญาณโทรศัพท์ยังขัดข้องอยู่ค่ะ แหล่งข่าวจากฝ่ายปฏิบัติการวิเคราะห์ว่า แม้กองกำลัง TNLA คืนโมเมกให้กับกองทัพทหารพม่าไปแล้ว แต่กองทัพทหารพม่าเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดค่ะ จึงใช้วิธีการทางอากาศใส่หมู่บ้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องแทนค่ะ และจากความสูญเสียในค่ายผู้ลี้ภัยนะคะ เราไปที่ประเด็นสุดท้าย เป็นข่าวเศร้าสลดใจซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ชาวบ้านรวมตัวกันหาความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ จากการชมกีฬาซีเกมร้านน้ำชาค่ะ เหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านมายาการทางฝั่งตะวันออกของอำเภอ Depayin เขตสกาย เมื่อกองทัพทหารพม่านะคะ ส่งเครื่องบินเจ็ตไฟเตอร์ทิ้งระเบิดใส่ร้านน้ำชา บ้านเรือนของประชาชนในขณะที่ชาวบ้านนะคะกำลังรวมตัวกันดูการถ่ายทอดสดฟุตบอลหญิงซีเกม คู่ระหว่างเมียนมาและก็ฟิลิปปินส์ค่ะ ทางกระทรวงสิทธิมนุษยชน MOHR ของรัฐบาล NUG แถลงว่าเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาด 250 ปอนด์จำนวน 2 ลูก ลงใส่ร้านน้ำชาเลยนะคะ แรงระเบิดเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที เสียชีวิตในเวลาต่อมาเบื้องต้นนะคะเป็น 18 ราย และผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 40 ค่ะ รวมผู้เคราะห์ร้ายเกือบ 60 ชีวิต ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ยังเล่าอีกว่า ตอนนั้นมีการถ่ายทอดสดบอลซีเกม ทั้งบอลหญิงและบอลชายคู่เมียนมาเจอฟิลิปปินส์ค่ะ ชาวบ้านก็เลยมานั่งเชียร์กันที่ร้านน้ำชานะคะ พอจบเกมค่ะยังไม่ทันแยกย้ายเลย เครื่องบินก็โฉบเข้ามาทิ้งระเบิดใส่กลางวงเลยค่ะ สภาพความเสียหายรุนแรงมาก บ้านเรือน 19 หลัง รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์จำนวนพังเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ รายชื่อผู้เสียชีวิตเบื้องต้นประกอบไปด้วยเด็ก 5 ขวบนะคะ ไปจนถึงผู้สูงอายุวัย 77 ปี ซึ่งถ้ามาไล่เลียงดูแล้วนะคะ มีตั้งแต่อายุ 5 ขวบไปจนถึง 77 ปี มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่มาเชียร์บอลกันค่ะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์กล่าวด้วยความเจ็บปวดว่าคนที่บาดเจ็บสาหัสยังมีอีกอย่างน้อย 4 คน แล้วก็ต้องเฝ้าระวังส่วนผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย ปกติช่วงเย็นๆ คนในหมู่บ้านก็จะมานั่งคุยสัพเพเหระกันตามประสาชาวบ้านค่ะ ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้ แม้ชาวบ้านจะหวาดกลัวภัยทางอากาศในวันที่ 6 ธันวาคม วันเดียวค่ะ มีรายงานเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์วงเวียนโจมตีอยู่ในพื้นที่ Depayin ถึง 5 รอบ แต่ชาวบ้านก็ยังต้องจำใจจัดงานศพเพื่อให้ผู้เสียชีวิตท่ามกลางความเสี่ยงค่ะ ชาวบ้านยังยืนยันว่าจุดนี้เป็นจุดที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหาร แต่เป็นการจงใจทิ้งระเบิดใส่พลเรือน ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนอย่างมาก เพราะแม้พวกเขาจะไม่ชอบเผด็จการทหาร แต่เมื่อเป็นเรื่องกีฬาของชาติ ทุกคนก็อยากจะส่งใจเชียร์ แต่กลับต้องมาถูกฆ่าตายเพราะว่าการเชียร์กีฬานี่เองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
The